สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน ครูนวลชวนรู้ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในเรื่อง สระเออเปลี่ยนรูปนั่นเองค่ะ ตาม ค่ะเด็กๆคะสระเออเป็นสระเสียงยาวค่ะ ประกอบด้วยสระเอ กับสระอผสมกันค่ะ ออกเสียงว่าเออค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่สระเออมีตัวสะกดค่ะ จาก สระอนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น สระอิทันทีค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างคำต่อไปนี้ค่ะ เดินค่ะ ดอ เออ นอ เดิน เงิน งอ เออ นอ เงิน คำต่อมาค่ะ กอ เออ นอ เกิน คำต่อ เออ มอ เติม กอ เออ ดอ เกิด เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ ถ้าพยางค์ประสมสระเออนะคะ แล้วมีพยัญชนะยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ จะต้องเปลี่ยนรูป อไปเป็นยอทันทีเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น เตยค่ะ ตอ เออ ยอ เตย อ เออ ยอ เอย งอ เออ ยอ เงย ลอ เออ ยอ เลย ขอ เออ ยอ เขย ชอ เออ ยอ เฉย มอ เออ ยอ เมย เด็กๆคะ ยกเว้นคำว่า เทอม เทิน และเกิลนะคะ ให้ใช้รูปเออประสมตัวสะกดเลยนะคะ เด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำไปพร้อมๆกันกับครูเลยนะคะ เดินเล่น เติมน้ำ เงินทอน วันเกิด เกินไป ใบ เตย ลงเอย เงยหน้า ลูกเขย เฉยเมย และ เมืองเลย เก่งมากค่ะเด็กๆทุกคน ยังไงบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอให้เด็กๆกลับไปทบทวนฝึกอ่านฝึกเขียนเพื่อตัวของเด็กๆเองจะได้เก่งขึ้นทุกๆคนเลยนะคะครูนวลขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ